สวัสดีครับท่านผู้ชม แผ่นดินไทยนับตั้งแต่ยังเป็นราชอาณาจักรสยาม นับได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่ชนชาติต่างๆ พากันสนใจจะเข้ามาทำมาหากิน และตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่โบราณ อย่างน้อยก็ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแล้วล่ะครับ เพราะทั้งที่ตั้งซึ่งเป็นจุดที่จะเดินทางต่อไปค้าขายในทิศทางไหนก็สะดวก จะไปทางบก ทางเรือ หรือทางอากาศในปัจจุบันก็คล่องแคล่วทุกทาง แถมยังมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านธรรมชาติและทรัพยากรชนิดต่างๆ ชาวชมพูทวีปก็เป็นอีกชนชาติหนึ่งครับ ที่ล่องเรือมาค้าขายในแผ่นดินนี้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา บางส่วนก็ขายสินค้าที่นำมา แล้วก็ซื้อหรือแลกสินค้าจากสยามลงเรือกลับไปขายต่อ บางส่วนก็ปักหลักตั้งรกรากมีลูกหลานสืบต่อกันมา เพราะดินแดนนี้ให้เสรีแก่คนทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์อยู่แล้ว ดินแดนส่วนนี้ของโลกที่เรียกว่าชมพูทวีปนั้น คือที่ต่อมาแบ่งแยกเป็นประเทศอินเดีย ปากีสถาน และบังกลาเทศ โดยมีพม่าคั่นอยู่ทางตะวันออกก่อนถึงประเทศไทย และสะดวกสำหรับการเดินทางเข้ามาในไทย โดยเฉพาะทางบกเข้ามาในภาคเหนือ ส่วนใหญ่จะผ่านดินแดนที่ปัจจุบันเป็นบังกลาเทศ แล้วผ่านพม่าเข้ามาในอำเภอต่างๆของไทยซึ่งอยู่ติดกับเขตพม่า โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นอันดับแรก
ส่วนมากจะค้าขายกัน หลังจากค้าขายก็กลับบ้าน ไปเรียกลูกเรียกหลานเรียกพี่เรียกน้องเข้ามาสมทบอีก จาก สองจากคนนึงกลายเป็นสองจากสองเป็นสามเป็นมากขึ้นมากจนปัจจุบันนี้มุสลิมของเราในแม่สอดมีมากเหลือเกิน
นอกจากชาวชมพูทวีปจะเดินทางผ่านพม่าเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแม่สอดเป็นจุดแรกในภาคเหนือของไทยแล้ว ยังมีชาวพม่าอีกชาติหนึ่งที่เข้ามาด้วย และมีมากขึ้นหลังจากนายพลเนวินทำการปฏิวัติในพม่า ได้เกิดการอพยพทั้งของชาวกะเหรี่ยงและมุสลิมโรฮิงญาทะลักชายแดนไทยเข้ามา ชาวพม่ามุสลิมเหล่านั้นบางส่วนซึ่งไร้ที่พึ่งก็เข้าพักในศูนย์ผู้อพยพที่ทางการไทยตั้งขึ้นหลายแห่ง บางส่วนที่พอมีทุนอยู่บ้างก็เร่ขายของไปตามที่ต่างๆ
แล้วก็รับจ้างก็มีบ้างนะฮะแต่พม่าส่วนมากที่เข้ามาส่วนมากก็รับจ้าง รับจ้างทั่วไปแล้วแต่อย่างพวกผู้หญิงก็จะไปรับจ้างแถวบ้านนะฮะรับจ้างเป็นแม่แม่บ้านให้นะฮะส่วนผู้ชายก็รับจ้างทำไร่ทำสวนทำนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
การที่ทางการไทยจัดตั้งศูนย์ผู้อพยพขึ้นในจังหวัดตากเป็นแห่งแรกรวมสองแห่งคือ ที่วังขาและห้วยบง เพราะชาวพม่าอพยพเหล่านั้นกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ บางครั้งทหารพม่าก็บุกข้ามชายแดนเข้ามาจับกุม และเผากระท่อมที่พักอยู่ ชาวพม่าเหล่านี้ก็อพยพย้ายที่หลบซ่อนตัวต่อไปอีก ทางราชการไทยจึงจัดตั้งศูนย์ผู้อพยพขึ้นเพื่อให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ทำให้ดูแลช่วยเหลือได้ง่ายและป้องกันปัญหากระทบกระทั่งแถบชายแดน เพื่อให้ไม่ให้เป็นปัญหาระหว่างประเทศต่อไปด้วย
นอกจากอำเภอแม่สอดในจังหวัดตากแล้ว อีกอำเภอหนึ่งที่ชาวชมพูทวีปและชาวพม่าอพยพโยกย้ายเข้ามาในภาคเหนือของประเทศไทยยุคแรกสุด ก็คืออำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเข้ามาทางพม่าครับ
แม้จะมีทั้งคนที่ขณะนี้เป็นชาวอินเดียและปากีสถาน หลังจากการแยกประเทศเมื่อได้รับเอกราชแล้วรวมอยู่ด้วย แต่มีชาวบังกลาเทศอยู่เป็นจำนวนมาก
คนเหล่านี้ได้เดินทางผ่านประเทศพม่ามา แล้วก็มาแวะพักที่เมืองหนึ่งที่ชื่อว่าผาปูนในประเทศพม่า ส่วนหนึ่งก็ปักหลักทำการค้าที่นั่น และอีกส่วนหนึ่งก็เดินทางเรื่อยมาจนถึงอำเภอแม่เสรียง ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่า เป็นดินแดนที่ถูกเรียกว่าไมลองยีเมียวเป็นภาษาพม่า ซึ่งน่าจะหมายความว่าเมืองที่มีแร่มาก
เมื่อชาวชมพูทวีปเหล่านั้นมีที่ปักหลักอยู่อาศัยและประกอบอาชีพ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการค้าขาย รวมทั้งมีครอบครัวเป็นหลักฐานแล้ว จึงเริ่มคิดที่จะมีมัสยิดเป็นศาสนสถานขึ้น มีนายอับดุลฮามิดกับนายอับดุลรอห์มานสองพี่น้องบริจาคที่ดินให้ และจัดสร้างเป็นเรือนไม้สองชั้น หลังคามุงกระเบื้องดินเผา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า และเปลี่ยนเป็นหลังคาสังกะสีในภายหลัง จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จึงได้สร้างมัสยิดขึ้นใหม่อย่างที่เห็นในวันนี้ เพราะมัสยิดหลังเดิมทรุดโทรมลง และคนในชุมชนก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาก เป็นการสร้างโดยการร่วมแรงร่วมใจของศรัทธาชนในชุมชนอย่างแท้จริง แม้ว่าขณะนั้นจะเป็นช่วงที่วัสดุก่อสร้างราคาแพงมากก็ตาม
แต่ชาวสัปปุรุษทั้งหลายต่างก็ทุ่มเทกำลังทรัพย์เท่าที่ตัวเองมีอยู่นะ มีผู้หญิงบางคนเนี่ยขายทรัพย์สินของตัวเอง เพื่อที่จะนำมามีส่วนร่วมในการจัดสร้างมัสยิดหลังนี้
จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงรายบรรพบุรุษชาวชมพูทวีปได้อพยพเคลื่อนย้ายลงมายังจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นตระกูลของลูกหลานที่ต่อมาได้มีบทบาททั้งในระดับชาติและระดับสังคมจนถึงทุกวันนี้ครับ
พี่น้องมุสลิมเชื้อสายบังกลาเทศนะฮะ คือบังกาลีนะฮะเชื้อสายมุสลิมจากอินเดียนะฮะเชื้อสายมุสลิม ประธานนะฮะและเชื้อสายมุสลิมจากจีนนะฮะ เริ่มแรกเนี่ยประมาณร่วมๆสองร้อยปีนะฮะ พี่น้องมุสลิมของเราได้มารวมตัวกันในจังหวัดเชียงใหม่ที่เวียงกุมกามนะฮะ ซึ่งในขณะนั้นนะในเวียงกุมกาม ทราบว่าเป็นนครแห่งหนึ่งที่มีผู้ชนพลุกพล่านนะฮะ
ประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่บันทึกว่าชนเชื้อสายบังกลาเทศกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองเชียงใหม่ได้อพยพออกจากประเทศพม่าเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม โดยมีท่านมูฮัมหมัดอุสมานอาลีเมยายีชาวเมืองกาลกาตาประเทศอินเดียกับภรรยาชาวพม่าเป็นแกนนำพร้อมกับน้องชายและน้องสาวของภรรยาซึ่งนับถือพระพุทธศาสนาไปตั้งบ้านเรือนอยู่ทางทิศใต้ของกำแพงเมืองได้ไม่ถึงสามปี จึงย้ายไปอยู่บริเวณที่เป็นชุมชนช้างคลานทุกวันนี้ โดยเป็นที่ดินซึ่งเจ้าเมืองเชียงใหม่ประทานให้ ส่วนน้องชายกับน้องสาวของภรรยายังคงอยู่ที่เดิม เมื่อมีชุมชนมุสลิมก็ต้องมีมัสยิดเป็นศาสนสถานและเป็นศูนย์ประชาคม มัสยิดแรกที่เวียงกุมกามต้องถือว่าเป็นมัสยิดแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเรือนไม้มุงหลังคาจาก ท่านมูฮัมหมัดอุสมานอาลีเมยายี ทำหน้าที่อิหม่ามและครูสอนอิสลามแก่ผู้คนแถวนั้นด้วยตนเอง ตัวมัสยิดอยู่ด้านหลังติดแม่น้ำปิงฝั่งตรงข้ามกับชุมชน
เราจะต้องข้ามแม่น้ำปิงไปซึ่งไม่สะดวกต่อการเดินทางในบางครั้ง ในฤดูน้ำหลากเนี่ยจะเป็นการลำบากมากสำหรับพี่น้องมุสลิมของเราที่จะไปร่วมการละหมาดนะฮะเพราะว่าในสมัยนั้นจะมีสะพานเพียงแห่งเดียวคือสะพานนครพิงค์ซึ่งอยู่ใน ในตัวเมืองห่างจากนี่ชุมชนช้างคานในขณะนี้ประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะ
ขณะนั้นชาวชุมชนจำนวนไม่น้อยได้ทยอยย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่อื่นคือบริเวณที่อยู่ในปัจจุบัน จึงได้มีการสร้างมัสยิดขึ้นใหม่ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมุงหลังคากระเบื้องและมีการก่อสร้างเปลี่ยนแปลงสองครั้ง ครั้งหลังสุดคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก จึงปรากฏอย่างที่เห็นทุกวันนี้ โดยมีสัปบุรุษที่ลงทะเบียนกับมัสยิดยามิฮ์ หรือมัสยิดช้างคลานแห่งนี้ในปัจจุบันสองร้อยกว่าครอบครัว รวมพันกว่าคนแต่ทราบกันดีว่าจำนวนที่แท้จริงมีมากกว่านั้นเกือบเท่าตัว
ในวันอีดต่างๆนะเรามีคนมาร่วมนมาซประมาณ สามถึงสี่ พันคนนะฮะจะเต็มไปหมดนะฮะทั้งพี่น้องสัปบุรุษที่เป็น หญิงและชายนะฮะ ขณะที่ว่าที่ที่ละหมาดหญิงเนี่ยเราต้องใช้เป็นที่ละหมาดของสำหรับผู้ชายนะฮะในวันอีดและวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์นี่ พี่น้องมุสลิมะเนี่ยต้องไปใช้อาคารชั้นบนฮะ ของอาคารเรียนฮะ แล้วก็ อาคารเรียนไม้นะฮะแล้วก็อาคารเรียน หญิงนี่มาใช้เป็นบางครั้งครับ
นอกจากมัสยิดยาเมียช้างคลานจะเป็นมัสยิดในชุมชนชาวชมพูทวีปเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ยังมีชุมชนช้างเผือกซึ่งมีมัสยิดูนูรเป็นศาสนสถานรวมจิตใจและเป็นศูนย์ประชาคมอีกแห่งหนึ่งนับเป็นรุ่นที่สองต่อจากที่ไปอยู่ช้างคลานเป็นรุ่นแรกครับ
มุสลิมที่มาจากเชื้อสายอินเดียปากีสถานบังกลาเทศพม่าเนี่ยจะมาทาง เส้นทางสี่เส้นทางด้วยกัน ที่เข้ามาในเชียงใหม่ นะครับสายแรกจะเข้ามาทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับอีกสายหนึ่งจะมาทางอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ อีกสายหนึ่งจะมาจากทางอำเภอแม่เสรียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอีกสายหนึ่งจะมาทาง แม่สายจังหวัดเชียงราย
มัสยิดูนูรหรือที่รู้จักกันในชื่อมัสยิดช้างเผือกตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่าทุ่งเวสาลี นอกกำแพงเมืองเก่าของเชียงใหม่ เดิมจึงต้องถือว่าอยู่นอกเมืองเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์จึงเป็นที่เพาะปลูกพืชเกษตรและเลี้ยงวัว แต่เนื่องจากอยู่ใกล้ประตูเมืองนี้เองมีสินค้านานาชนิดผ่านเข้าออกประตูเมืองให้เห็นอยู่ทุกวันวันละหลายรอบจึงทำให้ชาวชมพูทวีปซึ่งเชี่ยวชาญการค้าอยู่แล้วนำสินค้ามาขายที่บริเวณประตูเมืองบ้าง ส่วนหนึ่งจึงกลับไปสู่อาชีพค้าขายอย่างเดิม
พอรวมรวมตัวกันเข้ามากมากมากเดิมทีก็ทำเป็นบาแลเป็นที่มุสลาที่ทำการละหมาดรวมกันและวันศุกร์ก็ไปละหมาดที่ช้างคลาน นะครับพอรวมกันมากๆยิ่งขึ้นก็ได้สร้างเป็นมัสยิด
มัสยิดหลังแรกสร้างแบบไม่ถาวรนักใช้สำหรับร่วมกันละหมาดทั้งห้าเวลาในวันเสาร์ถึงวันพฤหัสบดี จนรวบรวมทุนสร้างเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และยังคงเป็นศูนย์ประชาคมและกิจกรรมสังคมของมุสลิมในชุมชนนั้นและบริเวณใกล้เคียงมาจนถึงทุกวันนี้แม้จะผ่านมาเกือบ หกสิบ ปีแล้วก็ตาม
ทุกวันนี้มุสลิมเชื้อสายต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่รวมกันประมาณ สี่หมื่น คน หรือประมาณร้อยละห้าของประชากรทั้งหมดในจังหวัด เกือบครึ่งหนึ่งของคนไทยมุสลิมที่นี่เป็นคนเชื้อสายอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศและพม่าครับ นอกจากนั้นก็เป็นเชื้อสายจีน มาลายูและอื่นๆ ความน่าสนใจอยู่ที่ความกลมเกลียว ความสมัครสมานกับการทำงานร่วมกันทั้งด้านอาชีพและงานเพื่อสาธารณประโยชน์แก่สังคมครับ หลังจากนี้เชิญพบกับคุณสศิธรพันธ์ชนก จะนำท่านไปติดตามวิถีชีวิตมุสลิมเชื้อสายชมพูทวีปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชนชาติชมพูทวีป ซึ่งเป็นชื่อดินแดนตอนใต้ของเอเชียกลาง ก่อนที่จะแยกออกเป็น อินเดีย ปากีสถาน และบังคลาเทศ นับว่าเป็นอีกชนชาติหนึ่งที่พิสมัยการตั้งถิ่นฐานในไทย เพื่อการมีครอบครัวสืบลูกหลาน ประกอบอาชีพ และการตั้งรกรากอย่างถาวร รวมทั้งชนชาวพม่าที่อาศัยอยู่ชิดติดแดนไทยด้วยค่ะ ลูกหลานของบรรพบุรุษชาวชมพูทวีปในยุคนี้ มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งวิชาการภาคสามัญ เพื่อการศึกษาต่อ หรือการมีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวต่อไปในอนาคต พร้อมกันนั้นก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอิสลาม เพื่อการมีจิตใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วด้วยคุณธรรมและจริยธรรม รวมทั้งการสังวรสำรวมตนต่อพระผู้เป็นเจ้าตามบัญญัติของอิสลาม ส่วนใหญ่ได้รับการเอาใจใส่ให้เล่าเรียนจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นอย่างน้อย มีโรงเรียนที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งไว้ให้ เปิดสอนทั้งวิชาอิสลามพื้นฐาน และการท่องจำพระคัมภีร์อัลกุรอาน ส่วนผู้ที่ต้องการเรียนต่อในระดับสูงขึ้นไป ก็สามารถไปที่ในเมือง จังหวัดอื่นๆ รวมทั้งกรุงเทพมหานคร หรือไปต่างประเทศได้ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองพร้อม ซึ่งมักได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี
ทุกคนครับเรียนภาษาไทยแม้กระทั่งโรงเรียนที่ผมสอนอยู่วันนี้ ที่ให้เด็กมาสอนที่ มัสยิดอันซอรนี้โรงเรียนมัสยิดอันซอรนี้ก็ มีเฉพาะ ภาษาไทยอันดับแรกอันดับที่สองก็เป็นอาหรับนะ เยาวชนของเรามีการออกไปเรียนต่างประเทศนะมีการออกไปเรียนต่างประเทศเช่นเซาท์แอฟริกา อียิปต์ อินเดียบังกลาเทศปากีสถานนะออกไปเรียนพอสมควรส่วนมากที่เรียนเนี่ยจะเป็นด้านศาสนาส่วนมากนะฮะ
ส่วนในกลุ่มสตรีเชื้อสายชมพูทวีปในภาคเหนือของไทย ก็กำลังมีบทบาทหน้าที่โดดเด่น มีส่วนช่วยเหลือสังคมมากขึ้นเป็นลำดับ จนยืนยันได้ว่าสตรีไทยมุสลิมเชื้อสายอินเดีย ปากีสถาน หรือบังกลาเทศในจังหวัดภาคเหนือนี้ ไม่น้อยหน้ากลุ่มไหนเลยค่ะ
สตรีมุสลิมของเรานะฮะใน มัสยิดช้างคลานของเรามีชมรมสตรีมุสลิมช้างคลานนะครับซึ่งประธานชมรมตอนนี้ท่านก็เป็นผู้พิพากษาสมทบด้วยนะฮะพี่น้องมุสลิมของเราที่ช้างคลานเนี่ยเป็นผู้พิพากษาสมทบจำนวนสองท่านนะฮะ แล้วก็กิจกรรมของชมรมสตรีมุสลิมของเรานะครับ ก็ ท่านจะเป็นแกนนำในการ การเรียนการสอนอัลกุรอานสำหรับ สตรีมุสลิมและก็ สตรีมุสลิมที่มาเข้ารับศาสนาใหม่นะฮะ ซึ่งเราจะจะให้ท่านจะจัดให้มีการเรียนการสอนอัลกุรอานครับซึ่งหลายๆท่าน พี่น้องมุสลิมใหม่ของเราตอนนี้สามารถได้อ่านกุรอานได้อย่างคล่องแคล่วครับมุสลิมของเราเนี่ยจะไปร่วมกิจกรรมทั้งของมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะฮะ กิจกรรมต่างๆของทางหน่วยราชการทุกครั้งที่มีการเชิญมาเนี่ยพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยจะไปร่วมโดยตลอด
พอพูดถึงพม่า พูดถึงแม่สอด หรือเชียงใหม่ เดาได้เลยค่ะว่าท่านผู้ชมที่เป็นสตรีคงนึกถึงพลอย หรืออัญมณีอื่นๆที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในแถบนั้นใช่ไหมคะ การนำสินค้าผ่านแดนพม่าเข้ามาในไทย จะเป็นชนิดไหนก็ตาม ที่ใกล้และสะดวกที่สุดคือข้ามแม่น้ำเมย ซึ่งในสมัยก่อนจะใช้ช้างบ้าง ม้าบ้าง ลาบ้าง ล่อบ้าง หรือไม่ก็ลงทุนเดินเท้าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเมย ทั้งที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่ ซึ่งถือว่าสุดชายแดนด้านตะวันตกของไทย มีการติดต่อค้าขายกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะท่านที่สนใจพลอยหรืออัญมณีอื่นๆ ก็จะไม่ผิดหวังค่ะ คุณพิมปวีสกุลพลจะนำท่านไปดูที่ตลาดริมเมยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ และตลาดที่นี่นะคะมีของขายทุกชนิดเลยค่ะ แต่ว่าพี่น้องมุสลิมของเราที่นี่ค้าขายอัญมณีเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่ที่ร้านจำหน่ายอัญมณีแท้ยูเจมค่ะ ซึ่งเป็นร้านมุสลิมที่ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ และดิฉันพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าอัญมณีที่นี่เนี่ยสวยงามทุกชิ้นเลยล่ะค่ะ อัญมณีที่นี่สวยงามมากเลยนะคะนอกจากจะมีเป็นพวกพลอยพวกทองแล้วยังมีอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีพวกพวกหยกพวกไพลินนะคะแล้วก็เป็นพวก green sapphire พวกหยกแกะสลักนะคะมีหลายอย่างค่ะแล้วพวก blue sapphire ของของจันทร์ของการค่ะมีทุกที่เลยค่ะแทบจะทั่วโลกก็มีที่ร้านเนี่ยค่ะของเก่าๆนั่นเลยนะคะ
แล้วมีชิ้นไหนบ้างคะที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในย่านนี้ค่ะ
ส่วนมากก็เขาจะเล่นทับทิมนะทับทิมไม่สวยๆนะคะค่ะ ค่ะเม็ดหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทเนี้ยค่ะ เม็ดนี้ก็สองหมื่นกว่านะปกติก็ขายสามหมื่นนะคะค่ะสวยนะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีมาแล้วเป็นทับทิมค่ะทับทิมจากพม่านะคะของเก่าค่ะรุ่นเก่าอะค่ะ อันนี้เป็น gold star นะเป็น star ทองค่ะ star sapphire นะคะ ก็หายากมากนะคะเม็ดหนึ่งเก้าพันกว่าบาทน้ำหนักร้อยเก้าสิบเก้ากะรัต อันนี้เป็นจี้นะจี้ทับทิมทั้งนั้นเลยนะคะเป็นพลอยธรรมชาติทุกเม็ดนะคะของก็เก่าๆนะคะ
แล้วเราดูยังไงคะว่าอันไหนเป็นของของแท้
ก็ ซื้อตามตลาดทั่วไปนี่ก็ต้องดูว่าคนที่เขาซื้อนี่เขา เขาเป็นคนที่ว่าคนเก่าแก่ที่นี่ไหมถ้าเราไม่รู้แต่คนเก่าแก่เราไม่รู้จะซื้อถ้าถ้าเอามาขายหลอกๆอย่างนี้ก็เยอะค่ะถ้าขายตามร้านนี่ที่นี่จะต้องมีมาตรฐานที่เมืองนี่ส่วนมากจะมีมาตรฐาน ค่ะค่ะค่ะมีนะจะมีส่วนมากจะมีใบรับรองนะคะค่ะว่าเป็นของแท้เขียนราคาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าซื้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ผู้สืบเชื้อสายจากชนเชื้อสายชมพูทวีปที่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ หรือเพื่อนบ้านด้านตะวันตกของไทยคือพม่า ก็เป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์เต็มตัวแล้ว โดยสำนึกในความเป็นคนไทย และหน้าที่ที่จะต้องทำในฐานะคนไทย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม วิถีชีวิตของคนเหล่านั้นไม่แตกต่างจากคนไทยอื่นๆ รวมทั้งในการประกอบอาชีพด้วยนะคะ คุณพิมปวีจะพาท่านผู้ชมไปดูการประกอบอาชีพอย่างหนึ่งของคนเชื้อสายนี้ในภาคเหนือ ซึ่งไม่แตกต่างจากผู้ประกอบการคนอื่นๆ ยกเว้นเฉพาะส่วนผสมและวิธีการผลิตที่ต้องถูกต้องตามบัญญัติอิสลาม คือฮาลาล เป็นที่อนุมัติและตอยิบคือสะอาดและมีคุณค่าค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่มาเที่ยวทางภาคเหนือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือของฝากไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วหรือว่าแหนมเนื้อและก็สินค้าพื้นเมืองอื่นๆนะคะและในช่วงวิถีชีวิตมุสลิมวันนี้ค่ะดิฉันขอนำท่านผู้ชมมาเยี่ยมสถานที่ผลิตอาหารพื้นเมืองชาวเหนือในชุมชนมุสลิมที่ร้านยูบีดาตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอาหารที่ขึ้นชื่อที่นี่นะคะก็คือไส้อั่วแหนมหม้อและเนื้อยอและตอนนี้ดิฉันขอเชิญท่านพบกับคุณยูบีดาสุวรรณมาลีเจ้าของร้านค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณอัญชันสุวรรณมาลีผู้จัดการร้านค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะจะเรียนถามคุณอัญชันนะคะว่าสินค้าที่ผลิตในร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
เอ่อเราผลิตไส้อั่วนะคะไส้อั่วแล้วก็มีไส้อั่วเนื้อไส้อั่วไก่นะคะแล้วก็ถัดมาเราก็มีแหนมหม้อแหนมหม้อแล้วก็มีเนื้อยอน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แคบเนื้อนะคะและนอกจากนี้เราก็จะมีน้ำพริกตาแดง แล้วก็มีเนื้อนึ่งเนื้ออบล้านนาเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีเนื้อสวรรค์เนื้อแดดเดียวเนื้อคำฝอย
แล้วสินค้าอะไรคะที่เป็นที่นิยมมากที่สุดอะคะ
ของเราถ้าจะขายได้ดีที่สุดก็มีไส้อั่วแหนมหม้อแล้วก็น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบเนื้อเนี่ยค่ะสี่ตัวเนี่ยค่ะ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังคะ
เราทำมาได้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วใครเป็นเจ้าของสูตรทั้งหมดนี้คะ
ป้ายูบิดาค่ะป้ายูบิดาเป็นเจ้าของสูตรทั้งหมดเลย
เราได้ส่งออกไปขายออกไปจำหน่ายที่ไหนบ้างคะนอกจากประเทศไทย
ส่วนมากเราจะทำทำที่เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็มาซื้อเอง
ได้ได้มีโอกาสได้ส่งออกไปนอกประเทศไหมคะ
ก็มีค่ะประเทศไต้หวันแล้วก็ เอ่อออสเตรเลียเนาะออสเตรเลียก็มีเป็นบางส่วนนะคะ
ซึ่งเป็นมุสลิมเหมือนกันหรือว่า
ค่ะเป็นมุสลิมค่ะอ่าแล้วก็สวีเดนไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นเขาก็มาซื้อของเราไป
ค่ะทราบมาว่าทางเหนือเนี่ยนะคะเขาจะนิยม ทานอาหารขันโตกและถ้าเป็นอาหารมุสลิมแบบนี้เราจะจัดยังไงอะคะ
อ๋อเราก็มีเนี่ยค่ะขันโตกเราจะมีไส้อั่ว มีแหนม แล้วก็น้ำพริกหนุ่มแคบเนื้อเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็จะเสริมด้วยแกงฮังเล อ่าน้ำพริกอ่องแล้วก็แกงแกงโห่แกงรวมอะค่ะ ที่จะเป็นประเภทของขันโตกเสริมด้วยแกงด้วยแกงเมืองเมืองอะค่ะ
เป็นโชคดีสำหรับผมที่ได้มาอยู่เชียงใหม่ เพราะได้ มาอยู่ในสังคมที่ อบอุ่น แล้วก็มีความ เป็นกันเอง แล้วก็ได้รับความ เอ็นดูเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ทำให้ ชีวิตของผมดำเนินไป แล้วก็มีศาสนาที่มั่นคงก็ที่เชียงใหม่เนี่ยครับ
ลูกหลานไทยเชื้อสายชมพูทวีปทุกวันนี้มีการศึกษาสูงสูง มีอาชีพมั่นคง ที่ค้าขายก็น้อยลง แต่ที่เป็นแพทย์ วิศวกร นักเทคโนโลยี ผู้พิพากษา ทนายความ นักเศรษฐศาสตร์ ข้าราชการ และอาชีพอื่นๆ มีมากขึ้นเป็นลำดับทั้งชายและหญิง มีส่วนช่วยพัฒนาบ้านเมืองตามอาชีพของแต่ละคน พบกับวิถีชีวิตพร้อมกับเรื่องราวของคนไทยมุสลิมเชื้อสายอื่นในรายการแสงเดือนเสี้ยวครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ